สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้วิภา289นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือสวยๆนะคะ มาไว้ให้ชมนะคะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆไปดูแลนะคะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ วันนี้ผ้าไหมสวยมากๆค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะสีธรรมชาตินะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆเลยค่ะ ด้านนี้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายน้ำไหลค่ะ น้ำไหลแบบนี้ สีละมุนมากๆค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะ ด้านนี้นะคะ ชายจะเป็นด้านแบบนี้นะคะ ริม ด้านนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลายขอผสมนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะสีธรรมชาตินะคะ ลายน้ำไหลสวยๆ สวยละมุนมากๆค่ะ อาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,800 บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยมากๆค่ะ สีสวยละมุนมาก สามตะโกเหยียบเหาะนะคะ สามตะโกเหยียบเหาะ เนื้อผ้าเนื้อไหมสวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้ก็สวย สามตะโกเหยียบเหาะ สีธรรมชาตินะคะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ เนื้อผ้าหนาแน่นสวยค่ะ เนื้อผ้าสวย สวยละมุนนะคะ ข้างบนเป็นสีชมพูสวยนะคะ ตรงกลางนะคะ ไล่สีออกเหลืองๆแบบนี้นะคะ เหลืองทองแบบนี้นะคะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ สไลด์สีได้สวยมากๆค่ะ แบบนี้นะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สีธรรมชาตินะคะ ลายดอกรักราชกัญญา เนื้อผ้าสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ สไลด์ได้สีได้สวยค่ะ เล่นสีได้สวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยารอแล้วนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ คนขายใจละลายค่ะ แม่ค้าชอบสามตะโกเหยียบเหาะ สีธรรมชาติ ชอบทุกผืนหกตะกอก็ชอบนะคะ คือชอบหมดลายก้นหอยลายลีลาวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบผ้าไหมทุกผืน ผืนต่อไปนะคะ สามตะกอค่ะ เชิงบนล่างนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะเชิงบนล่างนะคะ สีธรรมชาติดอกรักราชกัญญามาอีกผืนหนึ่งนะคะ สไลด์สีแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ชมพูอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ อันนี้ชมพูอยู่ตรงกลางแล้วก็เทาๆนะคะ ออกเทาๆ เป็นสามตะกอเหยียบเหาะหรือเหยียบโคมนะคะ สีธรรมชาตินะคะ สวยละมุนอีกสีหนึ่งนะคะ เจ้าเดียวกันค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ แบบนี้ก็สวย เล่นสีได้สวยมากๆค่ะ คนขายใจละลายค่ะ สวยทุกผืน แม่ค้ารักผ้าไหมทุกผืน สีสวยละมุนมากๆค่ะ อาบน้ำยารอแล้วนะคะ เนื้อผ้าสวย ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,900 บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ อาบน้ำยารอแล้วค่ะ ผืนนี้ ท่านใดรับไปไม่ผิดหวังค่ะ สองผืนนี้ ไม้ดอกรักราชกัญญานะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอทอสอดริมบนล่างผ้าเก่าเก็บนะคะ ทอกี่โบราณสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ยังไม่หมักโคลนนะคะ แต่เนื้อสวยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ ผ้าสอดริม เป็นผ้าเก่าเก็บนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ทอกี่โบราณค่ะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ สีละมุน สวยละมุนมากเลยค่ะ ผืนนี้สวยมากๆนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบสีธรรมชาตินะคะ ถึงจะเป็นสามตะกอนะคะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ แต่ก็สวย เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,800 บาทค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรก็สวยนะคะ ยังไม่ได้หมักโคลนนะคะ แต่เราจะอาบน้ำยาให้นะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆค่ะ ลายสวยนะคะ ผ้าทอสอดริมบนล่างค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอนะคะ สมปักปูมชายครุยเครือสมอนะคะ หมักโคลนค่ะ ผ้าเครือสมอนะคะ ลายแบบนี้ เป็นผ้าหมักโคลนนะคะ เนื้อผ้าสวยมากๆ ลายสวยนะคะ เนี่ยค่ะ เล่นลายได้สวย ลงสีได้สวยมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ โพลเปรขนองนะคะ เครือสมอ เล่นลายแบบนี้นะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติเครือสมอนะคะ แล้วก็มาหมักโคลนค่ะ เนื้อนิ่มมากๆค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ 2,900 บาท ส่งฟรีค่ะ สนใจผ้าสวยๆ นะคะ สีธรรมชาติ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใคร ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ